สายหม่าล่า lover สาย hang out กับเพื่อนแฟนหรือเพื่อนที่ทำงานห้ามพลาดร้านนี้ สวัสดีสวีดัสกับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาร้านหม่าล่า Spicy House สาขาเปิดใหม่ที่
The
เอเปก Tower ติด BTS เอกมัยร้านหม่าล่าแบบชั่งน้ำหนักนะทุกคนมีบาร์บีคิวแบบจีนเมนูเด็ดต้องลองอาหารของเขาค่อนข้างดีเลยนะครับ
เป็น มี ไล
แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นอาหารที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนี่ผมก็เลือกเสร็จแล้วนะครับ
อัน
เสร็จแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักแบบนี้เลยราคาก็ขึ้นอยู่กับเราเลือกเลยนะ
รา
เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเขาทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลย นี่สั่งลิ้นวัวย่างแบบพรีเมียมไปด้วยอร่อยมากทุกคน ตัวเมนูหม่าล่านะครับเราก็สามารถสั่งได้ว่าจะเอาแบบ original แบบเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากก็สามารถเลือกได้เลยน้ำซุปก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบแห้งแบบขลุกขลิกหรือว่าแบบน้ำทุกคนรสชาติหม่าล่าของเขาอร่อยมากตัวน้ำซุปของเขาค่อนข้างเข้มข้นเลยนะครับสไตล์หม่าล่าของเขาไม่เหมือนใครเลยทุกคนท้ายด้วยเมนูบาร์บีคิวแบบจีนรสชาติดีเลยนะครับทุกคนแล้วก็เนื้อของเขาไม่เหนียวเลย BTS เอกมัยแบบนี้ต้องมาลองนะ
เอา น้ำ จุก ตัว ตบ รถ ติด